ซอสหอยค่ะ น้ำตาล กะทิแล้วก็น้ำปลาเนาะ เด็กบางคนมีปัญหาหนัก พ่อแม่กับคุณครูก็ต้องมาคุยกันว่าแบบจะหาทางออกยังไงดี คุณครูก็เลยบอกว่าแบบ คุณพ่อกับคุณแม่ต้องแบบว่า
Three.
อุ้ย
不是。
But if you're very good, you can do just 2 years and go in the.
หอมด้วยได้ไหมคะ
ไปจะมาหามาหมอ
ไม่ใช่เขาเรียกหัวหอมนี่ลูกอ่ะหอมก็ได้ค่ะ อัญญาแกะหอมให้มาม่าด้วยได้ไหมคะ แกะหัวหอมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะตัดหัวตัดท้ายให้ อ่ะทำแครอท ปอกแครอทก่อนก็ได้ค่ะ ทำทีละอย่างเนาะ
เอาไปนี้
ใช่ค่ะ ไว้นี้ไว้นี้ก็ได้แล้วแต่อัญญาเลย
มันจะติดตามพี่พี่ติดขาพี่พี่
สวัสดีค่ะ อัญญาทำอะไรอยู่คะ
เดี๋ยวอันนี้
น้องอัญญาดากำลังแกะหัวหอมนะคะ แล้วก็ปอกมันฝรั่งแครอทด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ที่น้องอัญญาดาเขาปอกเสร็จแล้วนะคะ นี่ แม่กำลังจะทำแกงมัสมั่นไก่ค่ะ พอดีว่าวันนี้ค่ะมีประชุมผู้ปกครองของพี่เอมม่า แม่ก็เลยให้ย่ามาดูเด็กๆให้ค่ะ
อันนี้เจอแล้ว
แม่กับพ่อมัดก็จะไป
อันนี้เจอแล้ว
ประชุมผู้ปกครองเนาะเป็นประชุมแบบส่วนตัวค่ะ ก็คือมีแค่ผู้ปกครอง แล้วก็คุณครู จะไม่มีผู้ปกครองของเด็กคนอื่น แล้วก็ ไม่มีลูกตัวเองอะค่ะ การประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นประมาณว่าแบบ แลกเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกเราอะค่ะ เด็กบางคนเนี่ยนะคะ อยู่บ้านอีกอย่าง ที่โรงเรียนอีกอย่าง อยู่บ้านอาจจะเรียบร้อยเพราะพ่อแม่ดุ พอไปโรงเรียนก็อาจจะแกล้งเพื่อน อาจจะแบบดื้อซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อแม่กับคุณครูก็เลยจะต้องจัดประชุมแบบปีละครั้งอะค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ที่นี่เขาค่อนข้างจะใส่ใจเด็กอะค่ะ เด็กบางคนมีปัญหาหนัก พ่อแม่กับคุณครูก็ต้องมาคุยกันว่าแบบจะหาทางออกยังไงดี จะต้องพบจิตแพทย์ไหม จะต้องแบบว่าดำเนินการรักษาต่อไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้มีญาติด้วย
วันนี้ย่ามากินข้าวด้วยค่ะ
วันนี้ ข้าวตัวนี้ เนี่ยกินข้าวนี่
ค่ะ
ค่ะ ทุกพี่พี่จะมาทำทั้งหมด
ค่ะทำทั้งหมดเลยเก่งมากค่ะเก่งมากๆอ่ะ
ใช่
การประชุมที่โรงเรียนพี่เอมม่าเนี่ยจะมีสองครั้งอะค่ะ 1 ประชุมรวมผู้ปกครอง
ดู มีทั้งหมด
น่าจะ2ครั้งต่อปีหรืออะไรแม่ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าประชุมแบบส่วนตัวเนี่ยจะมี1ครั้งต่อปีเนาะ คือจะเป็นเทอม2ค่ะ ต้นเทอม2ของทุกปีค่ะ ค่ะ ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำมัสมั่นกันเลยค่ะ อยากให้หม่าม่าบอกคุณครูยังไงคะวันนี้
อันนี้
วันนี้มี มาม่าจะไปหาคุณครูเอมม่า
โอเคไม่อยากมาแค่ไม่อยากมาบอกมาโกหก
กับป๊าป๊า และเอมม่าโกหกไหมอ่ะ
มันจะไม่โกหกแล้ว
โอเค ถ้าเอมม่าไม่โกหกแล้วมาม่าก็จะไม่บอกคุณครู
โอเค
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เด็กโกหกเป็นเด็กไม่ดี
โอเค
เอากระเป๋าวางก่อนก็ได้ลูก
Il est 7h35.
ยังไม่ถึงเวลา 5นาทีไว้บนโต๊ะก็ได้เนี่ย
เอาไว้ตรงนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันตอนเย็นค่ะ เข้ามา Maman, tu fais de cette voiture.
อย่าบอกพี่เอมม่าระวังรถด้วยว่างั้น
Emma, tu fais de cette voiture.
มาเข้ามาเข้ามาค่ะ หนาว
จะมาไปไหมวันนั้นว่า
ระวัง
เอางาน
รถ
โอ๊ย
ค่ะ
ค่ะ พี่ วันนี้จะมามาขายข้าว วันนี้มามาจ่ายข้าวค่ะ พี่ จะมามาขอข้าวสอน มาเห็นมาหมอ ค่ะ พี่ Maman, il n'est pas moi.
พริกแกงมัสมั่นนี้เขาแบบว่าเขาปรุงมาแบบฝรั่งฝรั่งอะค่ะแม่ก็เลยต้องใส่ซอสหอยเข้าไปด้วย เพื่อความกลมกล่อมนะคะ หลังจากพริกแกงแล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะซอสหอยค่ะน้ำตาลกะทิแล้วก็น้ำปลาเนาะ ค่ะถั่วลิสงด้วยค่ะ ถั่วลิสงเดี๋ยวเรามาโรยหน้าตอนที่ใกล้จะเสร็จเนาะ ร้อนแล้วก็ใส่เครื่องแกงเลยค่ะ เครื่องแกงถ้าไม่หอมก็จะไม่อร่อยเนาะ นี่ค่ะ กะทิลงนิดหน่อยค่ะ พริกแกงได้ที่แล้วก็ใส่ผักแล้วก็ไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ต่อไปนี้จะไม่คนแล้วนะคะทุกคน ปล่อยให้เขาตุ๋นจนแบบเปื่อยเลยค่ะ ถ้าคนนี้รสชาติจะอีกอย่างหนึ่งเลย มันจะไม่ได้ความกลมกล่อมนะคะ ถ้าคนเยอะ นี่เป็นน้ำตาลนะคะ แม่จะใส่ลงไปสักนิดหน่อยก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้า ไม่เข้มข้นยังไงเราไปปรุงได้ตอนที่ไก่สุกแล้วเนาะ ซอสหอยก็เหมือนกันค่ะ น้ำปลากับมะขามเปียก เดี๋ยวแม่ไปปรุงตอนที่ไก่สุกแล้วนะคะ จากนั้นแม่ลดไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ แต่ว่าแง้มๆไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอชมตอนสุกกันเลยนะคะ ตอนนี้ไก่สุกแล้วนะคะ แม่มาปรุงต่อด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลานะคะ ถั่วลิสงค่ะ
Il y a grand-mère qui arrive.
Demain.
Elle va se cacher.
โอเคค่ะ แกงมัสมั่นก็ปรุงเสร็จได้ที่ถูกปากแล้วนะคะ แม่จะตุ๋นไปจนกว่าถั่วเขาจะเปื่อยค่ะ ให้น้ำเขาข้นๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แม่มาถึงโรงเรียนพี่เอมม่าแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวเข้าไปประชุมกับคุณครูก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้แม่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าคุณครูบอกว่ายังไง แต่ตอนนี้แบบ ขอ
J'ai pris pour ta sœur, hein.
เอาข้าวให้เด็กๆกินก่อนค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่มาต้องไปเรียน ต้องรีบหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะถึงเวลานอนแล้วเนาะ มัสมั่นค่ะ
Là, voilà.
Eh ben Emma.
T'es fière de moi?
คุณครูชม ค่ะ
Ouais, je suis fier de toi, ouais.
พี่เอมม่าชอบอ่านชอบคิดเลข เก่งเลขเก่งภาษา
Mhm.
Je suis très content.
แต่ว่ายังมีข้อติเกี่ยวกับการออกเสียงนิดนึงค่ะ เพราะพี่มาเขาพูดสองภาษา ภาษาไทยบ้านเราจะไม่ค่อยแบบ คือเวลาพูดจะไม่ต้อง อ้าปากกว้างๆ
Elle m'a dit,
หรือว่าพูดออกมาจากลำคอค่ะ
chapeau.
แต่ภาษาฝรั่งเศสคือต้องใช้ลำ คอ
Elle m'a dit, ça doit quand même pas être facile pour vous, parce que ramener du travail,
บางคำ เนี่ยต้องใช้แบบเสียงออกมาจากลำคอ ซึ่งบางครั้งพี่เอม ม่าเขา
apprendre le français, elle a dit, pour les devoirs et tout ça.
ลืม เขาก็พูดแบบว่าสำเนียงแบบไทยไปอะไรอย่าง เงี้ย
Elle m'a dit, chapeau, elle m'a dit, si vous avez un problème, vous n'hésitez pas, vous écrivez dans le carnet et tout.
คุณครูก็เลยบอกว่าแบบ คุณพ่อกับคุณแม่ ต้องแบบว่า
Ah bah c'est
พยายาม ให้พี่เอมม่า
Elle a dit, maintenant, de toute façon, les devoirs, elle est censée les faire
เขาแบบ อย่า ลืมที่จะออกเสียงให้ถูก
toute seule.
ต้องอย่างเงี้ยค่ะ
Elle a fait toute seule hein, ce soir. J'ai juste regardé.
Maman, un
Bah oui.
Elle a tout fait toute seule.
crayon.
Mais c'est ça, elle doit faire toute seule et puis elle doit juste me faire corriger.
เดี๋ยว นี่
Ouais,
Enfin, faire corriger.
Maman, crayon.
Elle a dit même pas, normalement, elle a dit, je devrais même
ouais,
อันนี้ของป๊าป๊าอ่ะ
pas corriger.
ouais.
ของป๊า
Parce que vous corrigez à l'école, elle m'a dit, si c'était pas grave.
นี่ของป๊าป๊า
Ok.
Bah, c'est comme ça que t'apprends, c'est en faisant des fautes.
Oui. C'est bien, Emma.
Parce que les fautes, ça fait apprendre.
C'est pour qui ça?
Apprendre, ouais.
ของป๊าป๊า
C'est pour toi.
Pour moi? Merci. Il n'y a pas de vin.
Ça, c'est pour moi?
ของย่าค่ะ
Ok.
Il y a du vin en bas ou pas?
Oui, je pense, hein.
Ah!
Je suis pas sûre. Il y a la bière, oui.
Ah!
Non mais ma mère elle boit pas de la bière. Il n'y a pas de rosé pas bon là.
Non?
Non, j'ai tout jeté.
Tout jeté. Je vais aller voir, peut-être qu'on a une bouteille, quelqu'un qui nous a amené une bouteille et puis on a peut-être.
อันนั้นของมาม่าค่ะ
Là, là.
หยุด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 
Tu fais attention, hein, je suis en train d'ouvrir.
อ่ะ
Ça, c'est pour
เอมม่าค่ะ
Anna.
Oh, mais comme vous êtes gentils, les filles. Ça, c'est gentil, ça.
Maman, c'est pour qui? Ça, c'est pour moi. Il y a un petit peu de riz.
Ah, puis je peux prendre un sac de poulet, j'ai bientôt fini.
เดี๋ยวเอาทีละนิดก่อนเนาะ
On va se régaler.
อ่ะ
C'est le...
ไปค่ะ
Tu vois,
ยังก็บุกัวมามาดิฉันมี
ça s'appelle comment?
มัสมั่นค่ะ
C'est le massaman. Le massaman de maman, a priori.
Mmh.
อ่ะสองอย่างเลยอ่ะสองอย่างเลย Hey, ça tu dis ça pique, alors tu mets pas trop Agnada, après tu manges pas. Ah. Bon appétit.
Mais elle a dit qu'il fallait pas qu'on la coupe en tout cas.
Parce que tu sais, si elle met trop ça, et ben elle mange pas parce que c'est trop amer.
Hein?
Ouais.
Elle a dit qu'il fallait pas qu'on la stoppe.
Ouais.
Il faut la laisser.
Parce qu'ils avaient. Non, mais elle a dit qu'elle elle avait un monstre plaisir à lui apprendre parce que
Ouais.
elle pose tout le temps des questions quand elle veut tout savoir.
Ah bah ouais. Ben, c'est très bien. C'est très bien, Emma. Il faut poser des questions, faut être curieuse
Vraiment curieuse, moi.
et puis vouloir tout savoir, c'est très bien.
Oh, je sais pas.
Mais non, c'est quoi le table là?
Non,
Non, c'est
les grands, ils regardent les petits.
อ่าจะมาเอากระดาษให้หมามาหน่อยลูก
Mhm.
les papiers en bulle.
มา
Regarde.
Mhm.
ให้ย่ากับป๊าป๊าให้น้องด้วยค่ะ
Mhm.
Papa, maman, comment?
เอาไว้ข้างข้างจานค่ะ
Merci.
เอาไว้ข้างจาน
Mets-la. Mets-la.
Mais c'est très bon.
Anada.
Voilà.
Merci.
Oui, c'est délicieux, merci.
De rien.
Mm.
Normalement avec
Grand-maman.
Merci.
le porc ou le bœuf, il est plus bon.
Mhm. Oui, mais avec le poulet, c'est bon.
Mais longtemps qu'il cuit, tu vois.
Oui.
Le poulet il vite cuit, alors tu fais avec poulet.
Mhm. Ouais. Mm. C'est très, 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 très bon. La carotte, elle faisait 2 kilos, la carotte.
ยากพูดอยู่
Une carotte. 2 kilos, elle était énorme. Et puis, il me l'avait donné pour amener à...
Et puis il a sorti du compost là.
Ouais.
Il a sorti des patates du compost parce qu'il avait dehors les machins.
Ouais.
Il a dit j'essaie de sortir. Et ben, il a sorti des belles aussi dans le compost.
Ouais.
Parce qu'il avait jeté des patates dedans. When you stay here,
Tu seras avec Cara l'année prochaine à l'école.
you have two levels for the high.
Ouais.
Alors,
If you
J'ai envie d'être
Ah, him
get
avec les trois.
separate the class, him separate two class, the best and the après the
bah ouais. Mais tu verras toujours Kalan. Ta cousine, tu la verras toujours.
ah ouais. Ah, him separate now.
Ouais.
Ah ouais.
Après, tu la retrouves.
Here,
Ah non, quand tu commenceras le cycle, elle sera plus aussi.
after you have two level, have the level who have the high note
Elle sera à l'université où elle
Mm-hmm.
because
aura déjà un métier.
Elle sera au collège.
if you're high you do 2 years here and after you go in the town.
Oui, au collège.
No, 2 year.
2 years here.
Mais non.
Normally c'est three,
Oui.
Poisson.
but if you're very good you can do just 2 years and go in the town because you do the high level.
Ah
But if you stay at the low level, you can do 3 years and you can go in the town also.
Yeah.
You can.
อือฮะ
But it mean you more slow a little bit.
Ouais.
No, because you're no good. You more slow, but you can study.
Oui, c'est normal, the year normal, ouais.
But the year normal.
Oh, you can
Combien de mois ou
You can
couper, you can go
combien d'années?
couper. If you're
short way for go.
Au cycle.
good, you can short way a little bit.
Ouais, aussi.
Tu
เอบา ตอนนี้เด็กๆก็จะไปนอนแล้วนะคะทุกคน
peux rester.
Mais là, tu dois dire à la caméra, tu dois dire ciao ciao.
อัน ยังไม่ bye bye พี่ๆก่อน
ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะ
ไปเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ
เอาเอ็มมาไปทำตรงนั้นก็ได้ทำกับน้องตรงนั้นข้างหน้า
บ๊ายบายค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อ่ะกดไลค์กดแชร์
ไปไหนตัวติดตามช่องใครค่ะ
โอเคไหม
เก่งมากเก่งมากบ๊ายบาย
เก่งมากค่ะฝันดีค่ะ
วันที่
ถอดผมออกก่อน
ฝันดี
ไปค่ะย่าไปส่งนอนค่ะวันนี้
ขอตาม Ah, non,
ไปเลยค่ะ
บ๊ายบาย
collé là comme ça.
บ๊ายบายฝันดีค่ะ
Bye bye. Grand-mère, regarde comme ça, j'ai
Harry Potter.
ขโมยแว่นแม่ไปใส่ค่ะ Go put the note or you buy contact lens for me. <laughs> Choice.
Contact lens. C'est moins cher.
แม่บอกว่า
Moins cher et plus joli.
จะไปซื้อ contact lens ให้หรือว่าจะให้แม่ไปทำจมูกเลือกเอา
C'est le nez, c'est joli ton nez comme ça.
<laughs> Look, I have to comme ça. Sometimes I cooking and I have to do like this.
Oui, non. Tu peux pas serrer là? Ça, c'est, tu sais, c'est trop de maquillage.
Mais no.
The nose seems slight because too much makeup.
No, I no put makeup today.
No put makeup. Ah là là. Ah là là. You see your face or not?
Wait, I see.
Go take the mask you put today là.
No.
Just for sure if you don't put makeup. <laughs>
Put little bit.
Ouais, ça c'est little bit, oui, for sure.